เอ๊เลยอย่าเนี่ยภาวะพืชลาเวแม่ เลยภาวะจับพืชลาเลยเสียนี่ละเฮเลย ภาวะจับพืชลาเว เลยภาวะจับ อ๋อเจภาวะเจจะเคย做เวลาแม่เลยภาวะเจเลยเฮกว่า อ๋อจะจ่าเวภาวะพืชเว เลยภาวะเลย ภาวะเราข้อกว่ามาก็เลย ไงอะมาก็เลยเราข้อกว่า สุชอจ่าก็ไปเจเลยสุสุจ่าเลย เฮเลยภาวะพืชเวเลยสุปลัง สุปลัง งายปากกา ยานี่ภาวะพืชเชเวแม่เลยอ๋อจ่าเนี่ยเวเจพืชเอเชเชจะเคเวพืชเวเลยภาวะพืชเวเลย เวเลยอ๋อจ่า อืม เอเลยภาวะพืชเชเวเลย อืม เอ เลยอ๋อจ่าพืช อืมภาวะพืชเชเวเลยยาปะเชชนะกาวิกะเชอวิกะพืช เฮเลยเนี่ยเนี่ยเวพืชเว เซละใครติเซละ อืมโอปะก็พืชโอปะโอปะ โอปะแกโอปะโอปะ อืม ภาวะพืชเวเลยชาวภาวะเจเลย ภาวะเจจะเคยเจเวเลย อันนี้ก็เป็นต้มผักหวานนะคะ คุณชัยเบสกำลังเด็ดผักหวานนะคะ ภาวะเจพืชเชเว เลยอย่าไปเลย ออกจากพืชเวเลย เลย ออกจากจะเคยเจอเวเลยเลย อืม ภาวะจะพืชเชเวแม่เลยอย่างนี้เลยภาวะพืชเว เลย ภาวะพืชเวแม่เลยกูจ้าเลย ยามีมาหายจ้าแม่ มาตาเกากูจ้าตาเลยภาวะพืชเวเลย ภาวะจะพืชเวแม่เลย วันนี้มาเด็กผักหวานนะคะ สุดชอจ่าเลยสุดจ่า ฮัลโหล โอเสมามามุเลกูกาจุตาลาเวเลย เฮเลย อจ่าจ่าเว อีหือเตดอก เพื่อเตเลแม่จ้าแม่เลย งาสาฟูเกกาเตดอก แม่จ้าเลยเชเล เชเลภาวะจ่าเลย จะใครๆเวเลยจ่าเลย จีลาเลยน่ะเลย อาจีให้เลย โอ้ย ว้าว หายจ้าแม่ อ๋อตุ้ยตุ้ยกับจอรอเลยอ๋อตุ้ยตุ้ย ภาวะป่าภาวะป่าแม่เลยชอเลยให้พวกเขาไปภาวะเลย ภาวะพืชเว เลยภาวะ ลาหูยาโอ้เลยมึงกูยากว่าภาวะพืชจ้าเวอยาอยู่เลยที่ปอเลยเลย ให้ผู้ให้ขอเลย ชอบคู่คอไปแม่เลยเชียวจ้ายุ่ยดาจ้าเฉยมาพืชเอาเลยที่คือเลย เฮ้เลย อ๋อจ้ายุ่ยเลย จะใครมาพืชเอาไปแม่เลย ยานี่เส ลาหูมาลาหูมาหายเว้ สุ สุเจกใต้เว้แม่ เฮ้ยเลย อ๋อจ้าจ้าจ้า อาโลตีปุปุกจ้าอยู่ Gu maˇ caˇ k'o maˇ mvuh leh le. Awˬ viˉ kaꞈ viˉ a law le. Awˬ viˉ kaꞈ caˇ ve ciˇ nyuˇ ve k'o le. Hpaꞈ vaˇ hpeuꞈ caˇ ve. Hpaꞈ vaˇ hpeuꞈ caˇ ve mehˍ. Taˇ ci laˇ mehˍ. Ci k'o lehˬ nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ e ve yoˬ hehˉ. Heh hk'aw teˇ pawˆ lehˬ, hpaꞈ vaˇ caˇ caˇ ve mehˍ le, awˬ te cawˬ ve le mawˇ hawˇ. Hpaꞈ vaˇ caˇ ve. Hpaꞈ vaˇ caˇ ve le. Iˉ g'uiˬ te dawˬ ve heh hk'aw le. Ngaˬ shaˍ geh awˬ caˇ ve naˉ. Ngaˬ chaw paˆ awˬ te cawˬ ve. Awˬ te a ve mehˍ le nyi gaˇ. Oˇ, mehˍ jaˇ law awˬ kaꞈ le. Awˬ te a ve. Che le awˬ. Awˬ te mehˍ ve. Awˬ chi k'o, awˬ chi g'uiˬ te chehˇ ve le awˬ chi g'uiˬ. Hpaꞈ vaˇ caˇ ve le. Mvuhˇ hk'aw caˇ ve beuꞈ daꞈ jaˇ le hpaꞈ vaˇ caˇ ve. Mehˍ jaˇ hehˉ.